เราต้องการมีความสุขในแบบที่เรามองแล้วว่าอันนี้มันเหมาะกับเราใช่ปะให้มันอยู่ในพื้นฐานแค่สามอย่างเองนะจริงๆ ตึกตรองชีวิตของเราดูนะว่าเรากำลังดำเนินชีวิตในรูปแบบที่ยากหรือง่าย ชอบทำอะไรยากๆก็ไปตามทางโลกที่เขายากๆกันอย่างเช่น ต้องมีอย่างนั้นต้องมีอย่างนี้ต้องเครียดต้องกังวลต้องแข่งขัน ต้องต่อสู้เพื่อให้ได้มาชิงชัยชนะนะแต่ถ้าอยากมีชีวิตที่ง่ายมันเริ่มจากอะไรเริ่มจากความคิดก่อนทุกคนหลายคนมองข้ามนะแล้วก็ชอบปล่อยไหลคือมันต้องฝึกนะไม่ฝึกไม่ได้ค่ะถ้าไม่ฝึกคุณก็ไหลความคิดเองก็ต้องฝึกนะคะทุกคนเราต้องคิดเลยว่าโคตรโชคดีเลยอะเราต้องคิดถึงตัวเองก่อนอันดับแรกว่าเราอะเป็นคนที่โชคดีนะหลายคนอะบางทีอะเราชอบไปมองคนอื่นแล้วก็เปรียบเทียบเนี่ยจิตแรกอะส่วนใหญ่คนจะชอบกลับมามองที่ตัวเราแล้วมองเขาเสร็จแล้วก็กลับมามองเราโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าเรากำลังเปรียบเทียบอยู่สังคมโลกมันถูกสั่งมันถูกบังคับ จี้สมองเราล้างสมองเราอะ ให้เรียนแบบทำตามกันและกันไปเรื่อยๆตามแพทเทิร์นที่เขาให้ค่านิยมแฟชั่นนิยมวัตถุนิยมสังคมนิยมทุนนิยม <laughs> อะไรที่มันนิยมทั้งหลายอะ เฮ้ยมึงอะ ไม่ได้เป็นที่นิยมเว้ย ไอ้แบบที่เราเป็นอะ โลกความคิดเราอะมันก็เลยอยู่แค่ในกรอบไงชีวิตเรามันก็เลยยากเพราะว่าเราต้องทำตามกรอบ คุณต้องทะลุกรอบออกมา แต่ถ้าในกรอบที่คุณรู้สึกว่าคุณเดินตามอยู่มันดีมันเหมาะกับคุณก็ดีไม่มีผิดไม่มีถูกคุณรู้ป่ะความคิดคนน่ะมันกักขังเรานะความคิดเราเองอะกักขังเราเองเพราะว่า เราอะชอบไปเปรียบเทียบ มันก็เลยทำให้คุณอะขาดพลังพอมันขาดพลังปุ๊บชีวิตมันก็เลยยากเลยทีเนี้ยหนึ่ง กลับมามองตัวเราเองเลยอ่าไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะดีก็ไม่ได้ผิด ชั่วก็ไม่ได้ผิดมันเป็นเส้นทางของคนคนนั้นเฮ้ยมันเป็นธรรมดาว่ะ เพราะสุดท้ายแล้วคุณต้องกลับเป็นตัวเองเกดเห็นหลายคนมากเลยที่พยายามจะไปเปลี่ยนแปลงคนนั้นคนนี้ให้มาเชื่อเราให้มาศรัทธาเราให้มาเห็นความดีของเราสุดท้ายล้มเพราะอะไรเพราะสุดท้ายมึงก็ต้องกลับมาเป็นตัวเอง สุดท้ายคุณก็จะทนกับสิ่งที่ไม่ใช่เป็นคุณได้ไม่นานหรอก กลับมาเป็นธรรมชาติของตัวเองกลับมาเป็นความเป็นธรรมดาของตัวเองกลับมาเป็นธรรมะในใจที่คุณยึดมั่นถือมั่นในตัวของตัวเองยึดมั่นถือมั่นในความดีเพราะสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องวางแม่งกับทุกอย่างก็ต้องไม่ยึดกับทุกสิ่งทุกอย่างเลยแต่ว่าถ้าเราจะเริ่มต้นให้ชีวิตมันง่ายฉันเป็นคนโชคดีเอาให้ชัดมันต้องชัดมากๆ